ไม่มีกล้องวงจรปิด ไม่มีคนเห็น มันรู้จักที่แถวนี้ องศามีดชี้ขึ้น เหยื่อสูง 155 ถึง 160 มันสูงกว่าเหยื่อ แทงครั้งแรกไม่ตาย เลยต้องแทงซ้ำ หรอ?